สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ Doctor Slim by Doctor พงศธรนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ วันหยุดสบายๆแบบนี้ในช่วงเวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ กับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพ ความสวยความงาม ที่สามารถที่จะติดตามชมกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ พูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้วแน่นอนค่ะ อุต้องมาพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณจากประเทศสหรัฐอเมริกา เช่นเคยนั่งอยู่ข้างๆอูแล้วนะคะสำหรับนายแพทย์ Dr.pongsathorn ธัญญาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงในเรื่องของสุขภาพความงามนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราจะเชิญผู้ที่ไม่มีความรู้ด้านนี้ก็คงจะไม่ได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าจุดหนึ่งอุเชื่อว่าจากข่าวคราวที่ผ่านมานะคะในหลายต่อหลายครั้งอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความวิตกว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเกี่ยวกับในเรื่องของความงามแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราจะต้องมาพร้อมกับแพทย์ผู้ที่มีความชำนาญจริงๆนะคะ แต่หลายคนที่อยากจะเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าเป็นสมาชิกขาประจำอุเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะสำหรับใบการันตีต่างๆแต่เผื่อว่าจะมีสมาชิกใหม่ๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่มช่องทางมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับใช่ครับ
ทั้งจากทาง
ยู บี ซี True ครับ
ยู บีซีเอ่อ True นั่นเองนะคะแล้วก็ทางเคเบิลทีวี
ครับ เคเบิลทีวีจานดำ
ค่ะ
เอ่อ ทุก เขาบอกทุกกล่อง
ค่ะ
ดูทางช่องนี้สถานีนี้ได้หมดเลย
ใช่แล้ว
นะครับ นั้นทุกกล่องดูได้เป็นแฟนเราก็ดูทางมือถือก็ได้นะน้องอุ
ค่ะ คือโหลดแอปพลิเคชันมาอย่างนี้
มือถือก็ดูได้แอปพลิเคชันดูผ่านเว็บไซต์อะไรได้หมดเลย
ค่ะ ได้เลย แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ
นะครับ
เผื่อว่าจะมีสมาชิกใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาอย่างนี้นะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งอุ้ยอยากให้คุณหมอได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับ อ๋อครับ
กับใบประกอบการใบการันตีต่างๆ
ครับ
มีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อได้ครับ หมอ หมอเป็นนายแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
เป็นนายแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งพอจบที่เมืองไทยปุ๊บเราก็ไปต่อที่เมืองนอกนะ แล้วก็นี่คือวุฒิบัตรที่ทั้งหมดที่หมอมีนะ แล้วอันนี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ จริงๆ อ่า ไม่ ไม่ขึ้นจอแล้ว อันนี้ใบใบ
อ่ามาแล้ว
ใบจากคณะแพทยธรรมศาสตร์ เชิญหมอไปสอนให้
ค่ะ
ให้นักศึกษาแพทย์ให้อาจารย์ที่นั่นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ใบที่อาจารย์ที่อเมริกาเซ็นให้หมอนะครับเป็น
อืม
excellent student นะครับ แล้วคนนี้ เอ่อ คนที่ดูแลให้กับ แองเจลิน่า โจลี นะครับ
ค่ะ
ดูความงามอยู่ที่แคนาดา หมอได้มีโอกาสไปศึกษาจากเขา
ค่ะ
สองใบที่ผ่านมาจากเกาหลีฮะ
อืม
จากเกาหลีเกี่ยวกับการร้อยไหม อันนี้ใบจากแพทยสภานะ หมอเป็นนายแพทย์ครับ แล้วก็ไปเรียนทางด้านความงาม
ค่ะ
ไปเรียนทางด้านการชะลอวัย ไปเรียนทางด้านแพทย์ฝังเข็ม แพทย์จีน เป็นหลักสูตรขององค์การอนามัยโลกที่จัดให้กับหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ
มันจะมีมุมมองหลายๆมุมมอง ซึ่งจะ อาจจะได้เปรียบแพทย์ท่านอื่นนะฮะพอสมควรในการที่จะเอาสุขภาพพร้อมกับความงามเนี่ยขึ้นมาพร้อมกัน
อ๋อ
คือถ้าคนสุขภาพไม่ดีงามยากครับ
ค่ะ
งามยากผอมยากครับเมตาบอลิซึมมันเปลี่ยนเอนไซม์ระดับระดับฮอร์โมนข้างในมันเปลี่ยนนะให้คุณไปโบท็อกให้คุณไปฟิลเลอร์ให้คุณไปร้อยไหมดึงไหมอะไรต่างๆศัลยกรรมมันก็สวยอยู่แป๊บเดียวแล้วมันก็ถล่มมาคุณก็ต้องไม่เสียอีกแสนหนึ่งถูกไหมฮะถ้าคุณมีฝังเข็มปุ๊บคุณจะสวยแบบถาวรกว่า
ค่ะ นั่นหมายความว่าการที่คนเราจะสวยจริงๆต้องเริ่มต้นจากรากฐานที่ดี
นะครับ ครับ
ไอ้คำว่ารากฐานที่ดีก็คือสุขภาพที่ดีนั่นเอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถ้าสุขภาพดีจุดหนึ่งเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าเวลาเราตื่นมาตอนเช้าหน้าสดๆ
ครับ ครับ
สุขภาพดีเราจะรู้สึกสดชื่น
หน้าสดชื่น ครับ
รู้สึกสดใสร่างกายแข็งแรง
ครับ ถูกต้องครับ
ในทางตรงข้ามกับหลายๆคนที่อาจจะละเลยในเรื่องของสุขภาพแต่พยายามที่เอ๊ะจะหาหลากหลายวิธีมาทำให้ตัวเองสวยมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แต่กลับความสวยอยู่แค่แป๊บเดียวและสวยไม่ทนไม่นาน
มันได้ได้แป๊บเดียว ไม่นานเปรียบเปรียบเสมือนการทาสีบ้านแค่นั้นเองน้องอุแต่ว่าเนื้อไม้ข้างในมันผุหมดถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
คุณทาสีไว้มันได้แป๊บเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วศัลยกรรมมันก็ได้แป๊บเดียวโบท็อกมันก็ได้แป๊บเดียวคุณก็ต้องไปเสียเงินมันงบมันบานฮะแต่ถ้าคุณเขาใช้คำว่าบูรณาการในร่างกายเราทั้งหมดดึงกลับมาทั้งหมดให้ได้
อื ม ค่ะ อืม
คุณสุขภาพดีด้วยคุณอายุยืนด้วย
ค่ะ
พอคุณแก่ปุ๊บคุณอยากไปเที่ยวไหนคุณได้ไปหัวข้อเข่าที่เสื่อมมันก็ไม่เสื่อม
ค่ะ
สมองที่จำอะไรไม่ได้มันก็จะจำได้ถูกไหมฮะเบาหวานไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินของหวานอาหารอะไรไม่ได้กินคุณก็จะกินได้
ค่ะ อืมเนี่ยแหละเป็นความสุข
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะ
คืออูว่าสิ่งที่มีความสุขที่สุดก็คือการที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับใช่ครับ
มีสุขภาพที่ดีและเมื่อสุขภาพดีเราสามารถดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นมาได้นะคะเอาล่ะวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีข้อข้องใจอะไร
ครับ นะฮะ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทั้งในเรื่องของสุขภาพ หรือว่าความสวยความงามนะคะ ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาสอบถามคุณหมอได้โดยตรงค่ะ
ครับ
ผ่านช่องทางของเรานะคะที่ สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ รวมถึงเดี๋ยวจะมีการเปิดสายรับสายสดๆในรายการด้วยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมนะคะที่อยากที่จะโทรไปสอบถามส่วนตัว เพราะเชื่อว่าหลายคนนะคะอาจจะรู้สึกเขินอายในการโทรมาสายสดๆนะคะหรือว่าอยากจะมีเคสอะไรที่
ได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับ
รู้สึกว่าเอ้ยบอกหน้าไมค์ไม่ได้ อยากจะปรึกษาส่วนตัวจริงๆก็สามารถที่จะโทรไปได้นะคะ
ใช่ครับ ได้ใช่ครับ
ที่คลินิกนายแพทย์พงศธรค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ค่ะรวมถึงยังมีทาง
ครับ
Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดรพงศธร แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรพงศธร ดอท คอม นั่นเองสะดวกช่องทางไหนเข้าไปฝากคำถามก็ได้
ครับ
โทรไปสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ขอให้เฉลี่ยเฉลี่ยโทรนะบางที
ค่ะ
หมอรับสายแล้วน้องน้องเขายังใหม่อยู่
อ่า
อาจจะยังยังตอบอะไรที่ยังไม่แจ่มใสเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะรับสายเองด้วยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเอาล่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เกริ่นกันนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเคยพูดถึงในเคสของตาหวาน
ครับ
เดี๋ยวช่วงที่สองเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ ขอพูดถึงเรื่องสุขภาพนิดนึง
ได้ครับ
มันอย่างนี้ค่ะคุณหมอคือได้อ่านข้อมูลต่างๆมาก่อนหน้านี้นะคะ อุเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยได้ทราบข่าวนี้ก็คือ ปัจจุบันค่ะมีคนไทยเนี่ยป่วยด้วยโรคหัวใจนะคะเข้ารับการรักษาถึง
ครับ
หกหมื่น คน
อ่า
หกหมื่น คนต่อปีนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับเมื่อ
ต่อปีนะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ปริมาณเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่น่ากลัวมากฮะ
ซึ่งมันน่าตกใจนะคะคุณหมอ
น่ากลัวมากฮะน่ากลัวมาก
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะต้องดูแลหรือว่าจะเช็คตัวเองยังไงคะว่า เอ๊ะ หัวใจของเรายังดีอยู่หรือเปล่า มีวิธีการเช็คสุขภาพหัวใจยังไงคะคุณหมอ
ครับ คือหมอมั่นใจเลยว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางสถานีนี้เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแลสุขภาพรักสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับเช็คสุขภาพประจำปีต้องมีฮะต้องมี
อ๋อ แต่หลายคนแอบละเลยหลายคนมองว่าแบบเฮ้ย
ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่ ฉันยังทำงานได้อยู่แต่หารู้ไหมบางทีเราไม่รู้ตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะแล้วมันสะสมไปเรื่อย
อืม น่า มันแฝงอยู่ข้างใน นะครับเช็คสุขภาพประจำปีก็เป็น
ๆค่ะ
step ที่หนึ่งละคุณต้องยอมเสียเงินฮะตรงนี้ฮะ
อืม
แล้วอันที่สองคือที่เราย้ำมาตลอดว่าการดูแลตัวเองที่บ้าน
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคปรับเปลี่ยนชีวิตอาหารการกินการออกกำลังกายพวกนั้น
อืม ค่ะ
วันนี้จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเราตั้งชื่อว่าไงน้องอุ
ตั้งชื่อว่าเช็คสุขภาพหัวใจที่เส้นรอบเอว
อ่า
เอ้ยหัวใจกับเส้นรอบเอวมันเกี่ยวกันยังไงคะคุณหมอ
ง่ายๆ <laughs> มันไปเจอกันได้ยังไง
ใช
คืออย่างนี้น้องอุมันมีผลงานวิจัยทางการแพทย์นะเมื่อสักประมาณห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าไขมันที่มันอยู่ตรงเอวตรงพุงเนี่ย
่ ค่ะ ค่ะ อืม
พุงกะทิเราเนี่ยนะฮะมันไปเกี่ยวกับโรคหัวใจ
อ๋อ
มันมีอัตราการที่แปรผันตรงกันก็คือคุณอ้วนอ้วนที่อื่นเราไม่กลัวเลยนะแขนขาเราไม่กลัวนะฮะที่เหนียงอะไรเนี่ยเราไม่กลัวแต่เรากลัวตรงพุงนะเขาเขาไปเจอว่ามันมีตัวสารบางตัวที่เกิดจากไขมันเนี่ยไปสัมพันธ์กับอย่างเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตน่ากลัวไหม
อืม ค่ะ อืม น่ากลัวค่ะคุณหมอ
อัมพฤกษ์อัมพาตนี่อย่าเป็นนะฮะถ้าเป็นแล้วโอกาสฟื้นยากมาก
ค่ะ ใช่
นะเดี๋ยววันไหนเราพูดละเอียดอีกทีหนึ่งนะฝังเข็มช่วยได้นะฮะและอันที่สองโรคหัวใจ
ค่ะ อืม
คือถ้าโรคหัวใจมาเบาหวานมาคุณเตรียมเลยนะคุณเตรียมเตรียมเตรียมเงินไว้เลยนะคุณหมดอีกเยอะมีเท่าไหร่ก็หมดงั้นการป้องกันดีที่สุดนะทีนี้เส้นรอบเอวเนี่ยให้จดเลยนะท่านผู้ชมมีปากกาจดเลยนะฮะจดเลยนะครับก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีหลักง่ายๆคือเอาความสูงของตัวเราเองเนี่ยหารสอง
ความสูงของเรา
หารสองเลย
ค่ะอ่ะ จดสูตรเอาไว้นะคะ
จดสูตรอะไรง่ายๆเลย
ความสูงของเราหารสองแล้วก็
ครับ อย่าเกินอันเนี้ยอย่าเกินค่าเนี้ยจะเป็นเซนหรือเป็นนิ้วก็ได้
ค่ะ
นะความสูงแล้วก็หารสองน้องอู้สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
แล้วหารสองได้เท่าไหร่
หารสอง เอ๊ะ คุณหมอคะ
ก็ประมาณ
สองเจ็ดสิบสี่อ่ะอ่ะ
ร้อยสามสิบ อย่าเกินอันนี้เห็นไหมฮะ
เอาเหรอคะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหารสองมันตั้งแต่
เจ็ดสิบกว่า
ประมาณเจ็ดสิบกว่าใช่ประมาณนั้นก็คือหน่วยเป็นเซน
อ่าเจ็ดสิบห้าแล้วกัน ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าเป็นนิ้วเราก็ว่าว่ากันเป็นนิ้วไป
ค่ะ
ถูกไหมฮะง่ายๆเลยนะเราเอาตรงนี้ออกให้ได้นะครับแล้วส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยหมอว่ารู้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แล้วอีกอย่างก็คือพวกน้ำตาลที่มันแฝงอยู่ถูกไหมถูกไหมฮะพวกเครื่องเครื่องดื่มน้ำผลไม้เนี่ยคนนึกว่าโอ้ยวิตามินเยอะๆวิตามินเยอะๆไปกินเข้าเสร็จเลยแล้วตอนนี้มีชิงโชคน้องรู้ว่า
อืม อืม ค่ะ
มีชิงโชค
ชิงโชคอ๋อ <laughs> กิจกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เปิดฝานะ <laughs> ตอนนี้น่าห่วงนะพฤติกรรมเขายังไงเขาไปซื้อมาเยอะๆไง
ค่ะ
ซื้อมาเยอะๆแล้วต้องการฝาไง
อ๋อคือต้องระมัดระวังในเรื่องของการบริโภค
ต้องการฝา
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสูตรอย่างคุณรู้แล้ว
อืม
อย่างอูก็น่าจะประมาณ แปดสิบ กว่า ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยหกสิบห้า
ใช่ครับ
ก็คือวัดรอบเอวห้ามเกิน
ใช่ ใช่ครับ
แปดสิบ กว่า ก็คือเอา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยแหละนะคะ มาหารสองก็เฉลี่ยประมาณ
ใช่ หารสองซะ
แปดสิบ นิดๆ ประมาณนี้นะคะถ้ารอบเอวอูเกิน
ใช่ประมาณนี้หกสิบแปดสิบ
แปดสิบ กว่านี่อันนี้ต้องระวังแล้วใช่ไหมคะ
ต้องละหัวใจมาแล้วฮะต้องเช็คแล้วหัวใจนะ
อ๋อ ค่ะ
งั้นการการที่เราไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลเนี่ยบางทีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ
เราอย่าเอาชีวิตไปฝากไว้ที่หมออย่างเดียวไม่ได้
อืม ค่ะ
เป้าหมายใหญ่เนี่ยคือหมอหมอคนนึงเนี่ยบางทีตรวจถ้ายิ่งอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะวันหนึ่งคนไข้แปดสิบคนร้อยคนก็ยังมีถูกไหมฮะ
อืม
งั้นเนี่ยการดูแลตัวเองคอยเช็คตัวเอง
ค่ะ
อย่าให้พลาดของหมอนี่เพิ่งเช็คไปเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะเช็คทั้งตัวเลยคุณจะหมดกี่หมื่นกี่แสนคุณเช็คเลย
อืม
เขาเรียกว่าไงป้องกันดีกว่าไปแก้ปลายเหตุ
ใช่ การป้องกันมักจะง่ายกว่าการรักษาเสมอ
นะ
ถ้ารักษาบางทีเนี่ย
นะฮะ
ถ้าเกิดอาการมันบานปลายมันก็ยาก
ไปกันใหญ่แล้ว แล้วน้องอู้รู้อะไรอย่างไหมหมอมีข่าววงในนะไอ้บัตรประกันต่างๆเขาตัดยาออกนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ตัดยาหลายรายการนะครับ
ค่ะ
ตัดยาที่ดีๆเนี่ยตัดออกหลายรายการนะฮะ
ทำไมต้องตัดยาดีอะคะคุณหมอ
เขาประหยัดงบประมาณนะ
อ้าว
รัฐบาลก็ประหยัดงบประมาณ
อุ้ย
ตัดนะน่ากลัวนะฮะงั้นป้องกันตัวเองดีที่สุดคุณอย่าไปหวังว่าคุณมีประกันทำไม่ถูกอยากดูหมอไหมหมอหมอทำวันก่อนหมอเพิ่งทำไปนะดูดูคลิปหมอนิดนึงไม่ไม่มีเสียงนะฮะแค่แค่ภาพนะก็จิ้มพุงตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ
นะดูเลยฮะดูดูจิ้มพุงเลยฮะภาพหมอนะนี่สดๆเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมา
ืม คือจริงๆแล้วการการจิ้มพุงตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ
ฝังเข็มน้ำฮะเพื่อลดหน้าท้อง
เพื่อลดหน้าท้องอ่ะเพื่อความความสวยความหล่ออ่ะจุดแรกจุดที่สองเพื่อสุขภาพด้วย
แล้วก็ สุขภาพครับนะฮะ
ค่ะ
หมอสี่สิบหกแล้วหมอก็ต้องดูแลตัวเอง นะจิ้ม
โหอันนี้จิ้มตัวเองเลย
คือมันจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงนะโรคหัวใจที่ต้องระวังใช่ไหมเราก็ต้องระวังพวกนี้มัน
ค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการการทำแบบนี้เนี่ยคือคุณหมอมีความเชี่ยวชาญทำตัวเองได้
ครับ ครับครับใช่ครับ
แต่คุณจะมาทำตัวเองแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะครับ
ถ้าคุณคิดจะลดตรงนี้จริงๆคุณจะต้องมาทำกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
เห็นไหมฮะหมอใช้เทคนิคเออซื่อสุยเจินนะฮะ
อ่า
ไม่เจ็บนะครับหมอยืนยันว่าไม่เจ็บนะฮะหมอทำตัวเองทุกเดือนทุกเดือนหมอจะต้องดูดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเปลี่ยนเข็มื
อ ม
นะเปลี่ยนเข็มให้ดูกันเต็มๆเลยฮะ
ระหว่างที่คุณหมอฝังตัวเองนะคะดู เอส เอ็ม เอส ค่ะอยากผอมน้ำหนัก
ครับ
แปดสิบสอง กิโลกรัมทำยังไงดีคะคุณหมอ
ก็มาหาหมอเลยครับแปดสิบสองนี่หมอว่าออกกำลังกายยากครับ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วเดี๋ยวเราดูอย่างอื่นด้วยส่วนใหญ่หมอเจอไตพองน้องอุ
ค่ะ
หมอเจอภาวะไตพองแล้วตอนนี้หมอพัฒนาเทคนิคเข็มไหมด้วยสองเส้นนะฮะ
ค่ะ
สองเส้นแล้วมันได้ได้จุดฝังเข็มเยอะแยะเลยในการที่จะเพิ่มเมตาบอลิซึมร่างกายเราขึ้นมาได้นะ
อ๋อ ค่ะ
ราคาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบบาทเองนะเราใช้ใช้จุดข้างหลังฮะจะจะเป็นจุดที่ไปเกี่ยวกับเมตาบอลิซึมร่างกายนะฮะ
อันนี้คือคอร์สหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
แล้วมันแทงข้างหลังทะลุหัวใจอะน้องอูเคยได้ยินไหม
อันนั้นมันชื่อเพลงของอ๊อฟปองศักดิ์
<laughs> ประมาณนั้นนะเราใช้แบ็กซูฮะแล้วมันไปสลายไขมันได้ที่หน้าท้องได้
<laughs> ค่ะ นี
ถ้าหมอ่ทำเองได้หมอทำมาโชว์แล้วฮะ
แต่คุณหมอไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปฝังตัวเองได้ข้างหลัง
มัน มันไม่สามารถเอื้อมมือไปได้ไม่ได้ฮะนะ
แต่สำหรับคุณผู้ชมถ้าเกิดมามาพบคุณหมอเนี่ยก็คือสามารถที่จะรักษาให้ได้เป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วนะคะทีนี้ตรงนี้ค่ะที่ทำอยู่เนี่ยเป็นการฝังเข็มอะไรนะคะ
ครับ ครับ เข็มน้ำเป็นฝังเข็มน้ำครับเป็นฝังเข็มน้ำซึ่ง
เข็มน้ำ ค่ะ
ทำให้มันไม่ต้องมาบ่อยทำให้คนไข้ไม่ต้องมาบ่อยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายเราเห็นผลชัดเจนกว่า
คือทำแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
เอาจะเป็นคอร์สแล้วแต่
อ๋อเป็นคอร์สแล้วแต่ว่าทำกี่ครั้ง
ที่ต้องดูความสะดวกคนไข้ว่าเขาสะดวกมาขนาดไหน
ค่ะ อ
นะบางทีบ้านอยู่ไกลหมอก็มีแบบครั้งเดียวให้แล้วทำเข็มไหมคู่กันไปพวกนี้ได้
ืม ค่ะ
นะฮะเห็นไหมฮะเราคาคาเข็มไว้
อ่า
คาเข็มไว้นะฮะ
นี่ก็คือส่วนใครที่รู้สึกว่าอาจุดหนึ่งลงพุงมีไขมันหน้าท้องเยอะนะคะนอกจากไม่สวยไม่หล่อแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและหัวใจ
ครับ เดี๋ยวหมอมีคลิป คนไข้จริงๆเลย
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลที่ประจวบด้วยอยากฟังไหม ลงไปสิบเอ็ดโล
อืม โอ้โห
หมอเองหมอยังจำเขาไม่ได้เลยนึกว่าคนไข้ใหม่
ค่ะ
มานั่งรอหมอวันเสาร์สักสองเสาร์ที่ผ่านมาหมอก็เดินจากจากนี้จากสถานีหมอขับรถกลับไป
<laughs> ค่ะ
พอเดินเข้าคลินิกเอ๊ะคนไข้ใหม่เหรอหมอนัดไว้เหรอปรากฏเป็นคนไข้เก่าแล้วหมอจำไม่ได้ฮะ
ค่ะ
พาคุณลูกมาฮะคุณลูกเห็นแล้วตกใจว่าคุณคุณแม่ทำไมผอมขนาดนี้
อ๋อ ผอมไปสิบเอ็ดกิโลนี่ภายในระยะเวลากี่เดือนคะ
สิบเอ็ดกิโลฮะ ประมาณเขาทำไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนที่หมอมา on on air ใหม่ๆเลยนะครับทำไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็ทำไปห้าคอร์สห้าครั้งเองห้าครั้งเอง
อืม ค่ะ
นะห้าห้าครั้งแล้วก็
อ่ะ
เอ่อเขาก็ไปไปดูแลด้วยตัวเองฮะดูแลด้วยตัวเองนะนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ อ่าอันนี้เราจะให้ดูคลิปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่ง
อ่ะแต่ว่าระหว่างนี้นะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามนะคะคุณหมอเกี่ยวกับประเด็นปัญหาต่างๆ อย่างที่เราบอกก็คือคุณหมอมีความเชี่ยวชาญทั้งในแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแล้วก็ศาสตร์ในเรื่องของแพทย์แผนจีนเกี่ยวกับการฝังเข็มนะคะอยากจะรู้เกี่ยวกับทั้งเรื่องความสวยความงามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ช่องทางของเรานะคะช่องทางแรก สี่หกสี่สองเจ็ดแปดเจ็ด และ ศูนย์สองห้าห้าสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ถึงห้า เอาละค่ะคุณหมอตอนนี้คลิปพร้อมไหมคะ
ครับ อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวฟังคุณแม่ก่อนสัมสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนอ่ะมีเสียงด้วยนะเปิดเสียงนิดนึง
โอเค ได้ค่ะ
ค่ะ ประจวบค่ะ
ประจวบนะ
ค่ะ
เออเป็นไงทำอะไรไปแล้วบ้างครับพี่
ทำอะไรเหรอ
ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วนะ
จำไม่ได้เลย
หลายเดือนนะสามสี่เดือนที่ผ่านมาได้
นานมาก
โอ้ยหลายแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ธันวา
ไหม ธันวาปีที่แล้วนะ
ค่ะ
แล้ว
ได้ยินเสียงไหมครับ
ทำเข็มน้ำ
ดำน้ำไป
ฝังเข็มน้ำ แล้วน้ำหนักเป็นไงฮะ
น้ำหนักก็ลดลงทั้งหมดก็แบบสิบเอ็ดโลอ่ะ
สิบเอ็ดโลนะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงผลเพื่อนๆญาติๆเป็นไง
ผลก็ ก็โอ้ วีดวิว
วิดวิวเหรอฮะ นะฮะ
<laughs> อ่า
เขาเขายังไงเขาวิดวิวไงฮะ
เขา ก็โอเคอะแบบคือทำคือทำแล้วมันดีกว่าเดิมอะดีกว่าเดิมเยอะตอนนี้เสื้อผ้าเก่าๆเอากลับมาใส่ได้หมดเลยตั้งแต่ก่อนท้องเจ้าเนี้ย
อืม อืม อ่า
เสื้อผ้าเก่าๆอะ
อ่า
เลยทีนี้ก็เลยเอาลูกมาทำบ้าง
อ๋อ แล้วลูกเห็นแล้วลูกเขาว่าไงบ้างตอนนั้น
ลูกตกใจ เพราะว่า อยู่คนละที่ไง
อ่า
พอเราไปรับเขาช่วงหลังอ่ะก็ตกใจว่าเออทำไมแม่
อ่า อ่า
ไปทำอะไรมาอะไร
ครับ ลูกอยู่ที่ไหนแม่อยู่ที่ไหนครับ
ลูกอยู่เพชรบุรีแม่อยู่
อ่า
บางสะพานประจวบ
ประจวบนะคุณแม่ทำอะไรฮะทำงานอะไรฮะ
รับราชการ
รับราชการนะอืม แล้วตาเป็นไงพี่ตาทำตาไปเป็นไง
ก็มีคนทักว่าตาสวย
เออเขินเขินตาหวานใช่ไหม
<laughs> ตาหวาน
นะทำไมเมื่อเมื่อธันวานะ
ตาหวานเพิ่งทำไป
อยาก อ่า
ช่วงหลังนี่เอง
ช่วงหลังนะฮะไม่ไม่ใช่ตอนธันวานะอืม
สุดท้ายเลยอ่ะสุดท้ายเมื่อเดือนกุมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
กุมภานะโดยที่คนที่ทักเขาไม่รู้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเราทำ
ว่าเราทำแต่เขาเขารู้สึกได้ว่าพี่ตาหวานขึ้นเห็นไหมฮะ พี่อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆไหมที่ยังไม่ได้มาทำ
ก็อยากว่าถ้ามีโอกาสก็ลองดู
นะฮะ
เอ่อ
ครับ
อย่างน้อยเราก็ได้สุขภาพอะค่ะ
อ่าสุขภาพเบาหวานพี่เป็นไงบ้าง
ประวัติตอนนี้โอเคเลย
อืม
ปกติ
อืม
หยุดอยู่กับที่เลยค่ะเราว่าเออเราวันนี้เรากินเยอะนะอะไรนะอะไร
อืมอืม
ก็ยังไม่ขึ้นเช้าก็เช้าจะตรวจดูก็ไม่ขึ้น
นะฮะ ตรวจเองเลยเนาะ
ตัวเองเอง
ตรวจเองเลยนะ
<laughs> อ่ะเพราะเราอยู่ห้องชันสูตรเราก็ต้องทำเองสิเจาะเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
<laughs> เจาะเองหมดเลยตรวจเองด้วยอยู่กับมืออยู่แล้ว
อยู่กับมืออยู่แล้ว
โอเคขอบคุณมากครับพี่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงลูกสาวต่อฮะลูกสาวต่อสัมภาษณ์ลูกสาว
อ่าเดี๋ยวมีลูกสาว
ลูกสาวมาเห็น
อ่าแล้วมีใครแนะนำมา
ก็คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ยังไงครับคุณแม่
ก็แม่มาฝังเข็มเกี่ยวกับเบาหวาน
อ่า
แล้วแม่กลับไป
อ่า
ดีขึ้นแล้วก็น้ำหนักแม่ลดแล้วก็อิจฉาแม่
อิจฉาแม่น้ำหนักแม่ลดไปกี่โล
สิบเอ็ดโลค่ะ
สิบเอ็ดโลแล้วยังไงนะเราเรามาเจอแม่ยังไงนะ
ก็แบบว่าด้วยความที่อยู่เพชรแล้วก็แม่อยู่
อยู่ไหนนะอยู่เพชร
อยู่เพชรบุรีอะค่ะ
เพชรบุรีอ่า
แล้วก็แม่อยู่บางสะพานแล้วแบบนานทีจะเจอกันใช่ไหมแล้วก็แบบคือไงอะคือเรามาอีกทีนึงอะแม่เราแบบอีกแบบนึงเลยอะเออแล้วเราก็แบบอิจฉาแม่อะแล้วแบบเวลาเพื่อนคนไหนที่เจอแม่ใช่ไหมเขาบอกว่าเฮ้ยก้าวเดี๋ยวนี้ก้าวแบบตัวเล็กกว่าแม่ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วนะ
อ่า อ่า เออเออ
เออมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแม่ทำบ้างอยากทำ
เออ อ่าอยากทำบ้างแล้วถามแม่ป่ะ
ถาม
แล้วแม่บอกว่าไง
แม่บอกว่าทำถ้าเกิดทำก็คือต้องแบบมันก็คือมาไกลใช่ไหมแล้วก็แบบค่าใช้จ่ายมันสูงก็คือแบบว่าคือต้องมั่นใจว่าตัวเองพร้อม
อืม อืม
อืมก็เลยบอกแม่แล้วคราวนี้แม่บอกว่าถ้าอยากทำก็ให้ทำ
อืม แม่แม่เขาทำงานที่ไหน
แม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลบางสะพานค่ะอยู่ห้องชันสูตร
อืมแล้วเขารู้จักหมอจากที่ไหน
แม่รู้จักหมอจากรายการทีวีของก็ไม่มั่นใจว่าช่องอะไรอะค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้ดู
อ่า อ่า ครับอื
แต่ว่าแม่
มแล้วเห็นแม่รู้สึกยังไงตอนที่เห็นแม่แวบแรกเลย
ก็แบบเฮ้ยไปทำอะไรมาวะทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วแบบตอนแรกแม่เขาไม่บอกว่าทำอะไร
อ่าแม่ไม่ยอมบอก
แล้วแบบเขาเพิ่งมาบอกตอนหลัง
อ่า
ก็เลยแบบแม่ทำบ้างดิ
อ่าทำบ้างดีทำบ้างดีหนูอายุเท่าไหร่
อะไรอย่างงี้ สิบห้าปีค่ะ
สิบห้าปีนะเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ปีนี้ขึ้นมสี่ค่ะ
มสี่แล้วนะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปตามผลกันขอบคุณมากครับ
นะครับ โอเคนะ
อ่าโอเค
นะชัดเจนนะน่ารักมาก
นี่ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลย
น่ารักมากครับน่ารักมากข้อที่หนึ่งคือเบาหวานเขาหายเลยนะฮะ
นะคะ ค่ะ
จากเป็นเบาหวานนี่เขาหายเลยแล้วเขาเขาอยู่ในห้องชันสูตรฮะเจาะเลือดเองตรวจเองนะครับ
อืม ค่ะ เหรอคะ
แล้วน้องน้องเขาเนี่ย
อืม
น้องเขาเนี่ยยังเรียนอยู่หมอเลือกเป็นเข็มไหม
อายุสิบห้า
ใช่หมอเลือกเป็นเทคนิคเข็มไหมให้
ค่ะ อืม
นะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูค่อยๆดูกันน้องน้องเขาบ้านอยู่ไกลหมอทำเข็มไหมทีเดียวเลย
อ่า
นะฮะ
เอาละนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ ขั้นแรกค่ะจดสูตรคุณหมอไว้ก่อนนะคะ ก็ลองดูค่ะเอาส่วนสูงน้ำหนักมาหารด้วยสองนะคะส่วนสูงหารสอง
ครับ
นะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะคะส่วนสูงหารสองได้เท่าไหร่วัดรอบเอว
อย่าเกิน อย่าเกิน
ถ้าเกินแสดงว่าคุณมีภาวะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของ
เสี่ยงเรื่องหัวใจ
โรคเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ
หัวใจละ
ใช่ไหมคะ ต้องระมัดระวังด้วย ถ้ามีปัญหาแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ ความสวยความงามก็สามารถปรึกษาคุณหมอได้
ได้ครับ
เอาล่ะ ช่วงนี้เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหัวใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องของความสวยกันต่อ เนื่องจากว่า
ทุกคนทั้งประเทศ
มีหลายๆคนเขารอดูคุณหมออ่ยู่
รอคอยอยู คุณน้องอูด้วย
คุณหมอพูดถึงเรื่องตาหวานมาหลายสัปดาห์แล้ว
<laughs> ใช่
แล้วก็วันนี้ด้วยความที่อูเองก็อยากจะลองว่าตาหวานที่เขาบอกว่าดีเนี่ยดีจริงหรือเปล่า
ตาหวาน ครับ
เดี๋ยวจะพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดอยากเห็นความแตกต่างของอูนะคะ
อ่ะดูดูตาน้องอูไว้ก่อน
อ่ะดูตาไว้ก่อน
ดูตาน้องอูไว้ก่อน
นี่นะคะ
นี่ ยังไม่หวาน
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา
เดี๋ยว นะฮะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูตาหวานมากยิ่งขึ้นในช่วงหน้านะคะ กับการทำตาหวานโดยใช้ไหมสองเส้นเป็นยังไงติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ